จังหวัดสุโขทัยต้องประสบปัญหาอุทกภัยน้ำท่วมในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะเขตพื้นที่เศรษฐกิจจังหวัดสุโขทัย คิดเป็นมูลค่าความเสียหายปีละประมาณไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท สาเหตุมาจากในช่วงฤดูฝนหรือฤดูน้ำหลาก ปริมาณน้ำในแม่น้ำยมมีมากถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แต่บริเวณเขตเทศบาลเมืองสุโขทัย รองรับปริมาณน้ำมากสุด ห้าร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ดังนั้นจึงต้องมีการบูรณาการแก้ไขปัญหาลำน้ำในจังหวัดสุโขทัย ที่ผ่านมากรมชลประทานมีการบริหารจัดการน้ำ โดยมีประตูระบายน้ำแม่น้ำยมบ้านหาดสะพานจันทร์ ที่ตั้งอยู่ตำบลป่ากุมเกาะ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ทำหน้าที่ควบคุมชะลอการระบายน้ำเพื่อลงสู่ด้านท้ายน้ำให้มีความสมดุล และทำหน้าที่ผันน้ำ เพื่อการระบายน้ำเข้าพื้นที่ฝั่งซ้าย ประตูระบายน้ำคลองหกบาท ในอัตรา สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และระบายน้ำเข้าพื้นที่ฝั่งขวาประตูระบายน้ำคลองน้ำโจร ในอัตรา ยี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ส่วนปริมาณมวลน้ำที่อยู่ท้ายประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์ จะผ่านเข้าลำน้ำสาขาต่างๆ ได้อีก สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แต่ยังไม่เพียงพอต่อการช่วยระบายน้ำในเขตเมืองสุโขทัย สาเหตุมาจากปริมาณน้ำยังเหลืออีก แปดร้อยแปดสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เนื่องจากแม่น้ำยมในช่วงเขตเทศบาลเมืองสุโขทัย สามารถรับน้ำได้เพียง ห้าร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ต่อมานายสมศักดิ์เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรี ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดสุโขทัย ที่ประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์ เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีข้อหารือร่วมกับจังหวัดสุโขทัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เร่งรัดโครงการเพื่อบรรเทาอุทกภัย และบริหารจัดการน้ำสองโครงการดังนี้ หนึ่ง โครงการปรับปรุงคลองยมน่านจังหวัดสุโขทัย จากเดิมมีประตูระบายน้ำคลองหกบาท ระบายน้ำได้ปริมาณน้ำที่ สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เพิ่มอัตราการระบายน้ำเป็น ห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ปัจจุบันอยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้างสอง โครงการปรับปรุงคลองชักน้ำแม่น้ำยมฝั่งขวาจังหวัดสุโขทัย จากเดิมการระบายน้ำโดยประตูระบายน้ำคลองน้ำโจร ระบายน้ำได้ที่ ยี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ต้องปรับปรุงเพิ่มอัตราการระบายน้ำเป็น หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ปัจจุบันได้เตรียมความพร้อมด้านวิศวกรรมและสังคม ผ่านความเห็นชอบโครงการจากคณะกรรมการลุ่มน้ำยมเรียบร้อยแล้ว วัตถุประสงค์ของโครงการปรับปรุงคลองชักน้ำแม่น้ำยมฝั่งขวาจังหวัดสุโขทัยเพื่อประโยชน์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อช่วยบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ได้แก่อำเภอสวรรคโลก อำเภอศรีสำโรง และอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย โดยควบคุมปริมาณน้ำที่จะไหลผ่านพื้นที่เศรษฐกิจเขตเทศบาลเมือง ให้อยู่ในเกณฑ์ที่รับน้ำได้ ห้าร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีสอง เพื่อเป็นแหล่งกักเก็บน้ำในลำคลอง ไว้ใช้ในพื้นที่การเกษตรฤดูฝน พื้นที่ สามหมื่นห้าพัน ไร่ และฤดูแล้งพื้นที่ เก้าพันสามร้อย ไร่ ระยะดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จ หก ปี งบประมาณการก่อสร้างโครงการทั้งสิ้นประมาณ สามพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท พื้นที่ในการดำเนินการก่อสร้าง ครอบคลุมทั้งหมด สาม อำเภอ สิบสอง ตำบล สามสิบ หมู่บ้าน องค์ประกอบของโครงการมีดังนี้ เป็นคลองระบายน้ำ มีถนนคันคลองทั้งสองฝั่ง ความยาวรวมทั้งสิ้น ห้าสิบสี่จุดหกสี่ กิโลเมตร พร้อมด้วยอาคารประกอบอีก แปดสิบเก้า แห่ง หากก่อสร้างแล้วเสร็จเพื่อช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ ทางด้านเศรษฐกิจและด้านการเกษตร ราษฎรจะมีน้ำสำหรับใช้อุปโภค บริโภคและทำการเกษตรอย่างเพียงพอ ในทุกฤดูกาลเศรษฐกิจ ตั้งแต่ระดับครัวเรือนไปจนถึงระดับชุมชน จะเข้มแข็งและพัฒนาได้อย่างยั่งยืนยิ่งขึ้น